เพลงกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซลามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลันตอปะตักหุนหันทอทานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องโนเนนไม่มองโดเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาไทย คุณครูวิชุดา สารีอินทร์ค่ะ วันนี้เราเรียนบทที่ 2 กันแล้วนะคะ บทที่มีชื่อว่าภูผา เด็กๆได้อ่าน รู้จักคำนำเรื่องได้อ่านเนื้อเรื่องภูผาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านพยัญชนะกันนะคะว่าพยัญชนะแต่ละตัวนั้นออกเสียงว่ายังไง แต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนนั้นอ่านได้คล่องแล้วนะคะ เพราะว่าถือเป็นการทบทวนนะคะว่าพยัญชนะแต่ละตัวนั้นออกเสียงยังไงนะคะ แต่ละคนก็ได้เรียนมาตั้งแต่อนุบาลแล้วใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้เราจะลองมาทบทวนอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะมีจุดประสงค์การเรียนรู้อยู่ 4 ข้อนะคะ ด้านความรู้เด็กๆจะต้องเข้าใจพยัญชนะสระให้ถูกต้อง ด้านทักษะกระบวนการ เด็กๆอ่านพยัญชนะสระได้ เขียนพยัญชนะสระตามคำบอกได้ ซึ่งเปิดเรียนเมื่อเราเจอกัน คุณครูก็จะให้ทุกคนเขียนตามคำบอกทุกวันนะคะ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เด็กๆคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดได้สวยงาม และถูกต้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ มีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับ ตัวอักษรแต่ละตัวนะคะ ว่าอ่านยังไง เขียนยังไง มา ให้เด็กๆนะคะ ได้ลองดูนะคะว่าแต่ละตัวนั้นนะคะในตัวอักษรนั้นในพยัญชนะสระเขาอ่านยังไงเขาเขียนยังไงนะคะ แล้วก็มีเพลงมาให้ฟังคือเพลงไตรยาง ไตรยางก็คืออักษร3หมู่นะคะ เราจะเรียนอักษรแต่ละตัว เราจะไม่ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วนะคะ แต่เราจะแยกอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกทั้งหมด 44 ตัวนี้ออกเป็น 3 หมู่นะคะ เขาเรียกว่าไตรยาง ซึ่งไตรก็แปลว่า 3 ยางก็แปลว่าอักษร ฉะนั้นไตรยางก็คืออักษร 3 หมู่นี้นะคะ มีอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะเคยฟังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เรียนรู้พยัญชนะและสระ
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมี11ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมี9ตัว ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนบากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะ44 ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะ44 ตัว
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะพาไปรู้จักกับพยัญชนะอักษรกลาง สูง ต่ำ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีพยัญชนะใดบ้าง ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ พยัญชนะที่เป็นอักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัวดังนี้ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง เราลองมาอ่านออกเสียงพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางพร้อมๆกันนะคะ กอไก่ ออกเสียงว่า กอ จอจาน ออกเสียงว่า จอ ดอเด็ก ออกเสียงว่า ดอ ตอเต่า ออกเสียงว่า ตอ ดอชฎา ออกเสียงว่า ดอ ตอปะตัก ออกเสียงว่า ตอ บอใบไม้ ออกเสียงว่า บอ ปอปลา ออกเสียงว่า ปอ ออ่าง ออกเสียงว่า อ ต่อไปเป็นอักษรสูง พยัญชนะที่เป็นอักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว ดังนี้ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอเสือ สอฤาษี สอศาลา หอหีบ เรามาอ่านออกเสียงพยัญชนะที่เป็นอักษรสูงพร้อมๆกันนะคะ ขอไข่ ออกเสียงว่า ขอ ขอขวด ออกเสียงว่า ขอ ชอชิง ออกเสียงว่า ฉอ ทอฐาน ออกเสียงว่า ถอ ถอถุง ออกเสียงว่า ถอ ผอพึ่ง ออกเสียงว่า ผอ ฝอฝา ออกเสียงว่า ฝอ สอเสือ ออกเสียงว่า สอ สอฤาษี ออกเสียงว่า สอ สอศาลา ออกเสียงว่า สอ หอหีบ ออกเสียงว่า หอ สุดท้ายคือพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำ มีทั้งหมด 24 ตัวดังนี้ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา หอนกฮูก เรามาอ่านออกเสียงพยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำพร้อมๆกันนะคะ คอควาย ออกเสียงว่า คอ คอคน ออกเสียงว่า คอ คอระฆัง ออกเสียงว่า คอ งองู ออกเสียงว่า งอ ชอช้าง ออกเสียงว่า ชอ สอโซ่ ออกเสียงว่า ซอ ชอเชอ ออกเสียงว่า ชอ ยอหญิง ออกเสียงว่า ยอ ทอมณโฑ ออกเสียงว่า ทอ ทอผู้เฒ่า ออกเสียงว่า ทอ นอเณร ออกเสียงว่า นอ ทอทหาร ออกเสียงว่า ทอ ทอธง ออกเสียงว่า ทอ นอหนู ออกเสียงว่า นอ พอพาน ออกเสียงว่า พอ ปอฟัน ออกเสียงว่า ปอ พอสำเภา ออกเสียงว่า พอ มอม้า ออกเสียงว่า มอ ยอยักษ์ ออกเสียงว่า ยอ รอเรือ ออกเสียงว่า รอ ลอลิง ออกเสียงว่า ลอ วอแหวน ออกเสียงว่า วอ ลอจุฬา ออกเสียงว่า ลอ หอนกฮูก ออกเสียงว่า ฮอ ได้เรียนรู้พยัญชนะอักษรกลาง สูง ต่ำกันไปแล้ว ต่อไปเราลองมาดูสระกันบ้างดีกว่าค่ะ สระที่เราจะมาทำความรู้จักในวันนี้คือ สระอา สระอี สระอู เรามาอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจาก สระอา ออกเสียงว่า อา สระอี ออกเสียงว่า อี สระอู ออกเสียงว่า อู เมื่อน้องๆได้รู้จักกับพยัญชนะ สระกันแล้ว ต่อไปเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ จงเลือกคำตอบให้ถูกต้อง เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาทบทวนพยัญชนะและสระกันดีกว่าค่ะ พยัญชนะอักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว อักษรกลาง กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง พยัญชนะอักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว อักษรสูง ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอเสือ สอฤาษี สอศาลา หอหีบ อักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัว อักษรต่ำ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา หอนกฮูก สระ สระอา สระอี สระอู สนุกกันหรือเปล่าคะน้องๆ ไว้คราวหน้าเราจะมาลองแจกลูก แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เด็กๆฟังเพลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เพลงไตรยางสนุกนะคะ และในเพลงนี้ก็จะบอกเลยว่าอักษรสามหมู่มีอะไร แต่ละหมู่มีตัวอะไรบ้าง เขาให้จำยังไงนะคะ ซึ่งในหนังสือภาษาพาทีก็จะมีนะคะ อักษรอยู่นะคะ ถ้าเด็กๆมีหนังสืออยู่ในมือก็เอาขึ้นมานะคะ ถ้าไม่มีก็ดูตามคุณครูนะคะ ซึ่งในหนังสือนี้นะคะที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 17 นะคะ เด็กๆคะ หน้า 17 นะคะ อ่านเพิ่มอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ จะมีพยัญชนะอยู่ 3 บรรทัดในแต่ละสีนะคะ จะมีสีเขียวใช่ไหมคะ สีฟ้านะคะ แล้วก็สีชมพูใช่ไหมคะ 3 บรรทัดนี้นะคะ เขาแยกทำไมเขาไม่เขียนรวมกัน ทราบไหมคะ เขาแยกตามอักษรสามหมู่หรือไตรยางใช่ไหมคะบรรทัดแรกสีเขียวเด็กๆว่าคิดเป็นอักษรอะไรคะ สูงกลางหรือต่ำคะ เป็นอักษรกลางใช่ไหมคะสีเขียวอักษรกลางไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมเคยจำไม่เคยได้ยินไหมยังไม่เคยได้ยินแน่ๆเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงนะคะต่อไปนะคะ บรรทัดที่2สีฟ้าสีฟ้าเป็นอักษรอะไรใครรู้บ้างรูปผึ้งเนี่ย อักษรอะไรคะ อักษรสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเวลาท่องยังไม่ต้องลงลึกก็ได้นะคะฟังคุณครูไว้ก่อนนะคะมันจะมีหลักการจำอยู่นะคะสุดท้ายอักษรต่ำนะคะอักษรต่ำจะมีแยกเป็นต่ำเดียวต่ำคู่อีกนะคะมีหลักการจำให้หมดเลยแต่ตอนนี้คุณครูจะให้เด็กๆจำสีก่อนนะคะเด็กๆคะสีเขียวอักษรอะไรคะ สีเขียวอักษรกลางนะคะสีเขียวอักษรกลางนะคะขอเขียนไว้เป็นกอไก่อักษรกลางนะคะสีฟ้าอักษรสูงครูแป้จะเขียนสอเสือเอาไว้นะคะอักษรสูงนะคะสอเสือส่วนสีชมพูด้านล่างสีส้มๆชมพูนี้เป็นอักษรต่ำขอเขียนตอเต่าเอาไว้นะคะเขียนตอเต่าเอาไว้ วันนี้เราจะดู3บรรทัดนี้ก่อนนะคะเด็กๆคะ อักษรกลางกอไก่เราอ่านว่าอะไรคะ เราจะไม่อ่านกอเอ๋ยกอไก่นะคะกอไก่อ่านว่ากอ จอจานอ่านว่าจอใช่ไหมคะดอชดาอ่านว่าดอ ตอปักตักอ่านว่าตอ นะคะเวลาอ่านแจกลูกสะกดคำใช่ไหมคะดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอใช่ไหมคะบอใบไม้อ่านว่าบอใช่ไหมคะปอปาอ่านว่าปอ ออ่างอ่านว่าอ อ่านพยัญชนะคืออ่านแบบนี้นะคะ ต่อไปมาอักษรสูงบ้างนะคะ ขอไข่อ่านว่าขอ ผอพึ่งอ่านว่าผอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอนี่คือหลักการอ่านแบบนี้นะคะ ต่อไปอักษรต่ำค่ะ งองูอ่านว่า งอ พอพานอ่านว่า พอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่า มอ รอเรือนี่นะคะต้องออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนนะคะต่างจากลอลิงนะคะรอเรืออ่านว่า รอ ใช่ไหมคะลอลิงอ่านว่าลอ นะคะ3บรรทัดนี้คุณครูให้เวลาเด็กๆฝึกอ่านที่บ้านนะคะตั้งใจอ่านและจำให้ได้ว่า อักษรที่เรากำลังอ่านเป็นสูงกลางหรือต่ำ เหตุผลที่คุณครูให้นักเรียนแยกอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำเลยนี่นะคะเวลาเราไปเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์การผันวรรณยุกต์ก็มาแล้ว เสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาใช่ไหมคะเขาจะยึดตามหลักของอักษรสามหมู่คืออักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำถ้าพื้นฐานป.1 รู้จักอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำก็จะเป็นพื้นฐานในการผันวรรณยุกต์ต่อไปได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ยังไม่ต้องห่วงนะคะคุณครูแป้งจะสอนเทคนิคไปเรื่อยๆว่าเราจำยังไงสูงกลางต่ำแล้วเวลาเราไปผันวรรณยุกต์เนี่ยแต่ละอักษรมันผันวรรณยุกต์อะไรได้บ้างแต่ตอนนี้ขอให้อ่านแต่ละตัวออกเสียงให้ชัดเจนก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ จะให้เด็กๆนะคะฝึกอ่านนะคะฝึกอ่านพยัญชนะนะคะแต่ละตัวนะคะ เนาะฝึกอ่านพยัญชนะแต่ละตัวนะคะอยู่ที่บ้านอ่านให้คล่องนะคะเปิดเทอมมาเราเจอกันนะคะจะได้อ่านได้คล่องๆแล้วเวลาคุณครูเติมเต็มความรู้อะไรไปเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ไปอย่างรวดเร็วและเข้าใจนะคะอย่าลืมนะต้องฝึกอ่านทุกคนนะคะเราจะได้ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ